เฮ้ยลงด้วยเป็นไงโอ้โหอย่างเท่ตอนนี้เลือดเราลดไปนิดนึงแล้วด้านขวาบนเห็นไหมคือต่อให้พื้นที่มันน้อยลงนะครับแต่ว่าเรามีแบบสระน้ำส่วนตัวนะครับโคตรเท่นกฮูกมาเราห้ามขยับแต่เราไม่ขยับก็ไม่ได้นะทุกคนโอ้ shit เราต้องวิ่งแล้วทุกคนมาครับทุกคนคลาสใหม่เข้ามาแล้วนะครับ2คลาสนะครับอัปเดตล่าสุดนะครับเมื่อวานเลยนะครับนี่เดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะนี่เลยทุกคนนะฮะคลาสแรกเลยครับ Berserker นะครับผมซื้อมาแล้วนะครับนี่ใช้ไปเลยนะครับซื้อมา100เพชรนะครับผมแล้วก็อีกคลาสหนึ่งนะครับจะเป็น Blade Defender นะครับก็คือนี้นะครับราคา40เพชรนะครับนี่ซื้อไปเลยนะครับผมแล้วก็เราจะไม่พอแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะอัพเวลมันด้วยนะทุกคนนะไปที่ Berserker ก่อนเลยเดี๋ยววันนี้เราจะเล่น Berserker เดี๋ยวเรามารีวิวกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดู Berserker ก่อนเลยนะครับผมนี่ผมกด skip ไปเลยนะครับขี้เกียจฟาร์มนะครับทุกคนใช้250นะครับผมเนาะ skip เป็นเลเวล2โอเคเรียบร้อยนะครับแล้วก็ skip เป็นเลเวล3นะครับใช้400แพงมากแต่เราก็ขี้เกียจฟาร์มนะครับก็ใช้ไปเลยมาเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันจะโหดแค่ไหนเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดู skill กันก่อนเลยนะครับนี่ starter 2นะครับผมเริ่มมานะครับจะมี med kit 1อันนะครับทุกคนแล้วก็ในเลเวล1เนี่ยหลังจากที่ตายนะครับมันจะ auto เกิดทุกคนก็คือเกิดมาเลยตายปุ๊บเกิดปั๊บก็คือครั้งแรกเท่านั้นนะครับผมเกิดมาด้วย low HP แล้วก็เราจะหิวนะครับผมนี่คือในเลเวล1นะครับผมในเลเวล2นะครับเมื่อเราโดนชุบขึ้นมานะครับเราจะมีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับเป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับทุกคนแล้วก็ในเลเวล3นะครับผมก็จะทำ damage สูงขึ้นนะครับเมื่อ HP เราน้อยลงนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณว่ายิ่งเลือดน้อยยิ่งตีแรงนะครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราไป test ดูนะครับผมโอเคไปเดี๋ยวมาลองกันเลยเริ่มวันแรกเลยครับผมเล่นคนเดียวนะครับอุ้ยแล้วบ้านผมเกิดอุ้ยมีบ่อน้ำโคตรสวยนี่เก็บถ่านนะครับผมช่วงแรกๆนะครับทำแบบว่าให้มันมีไฟกองใหญ่ๆก่อนนะครับทุกคนมันจะได้แบบไปฟาร์มไกลๆได้นะครับตัดต้นไม้ก่อน เวล2แล้วครับผม เอาสักเวล3แล้วกันเนาะเวล3แล้วครับผมมาเวล3เดี๋ยวเราจะเดินออกไปหานะครับผมนะเดินออกไปฟาร์มนะฮะพวกถ่านพวกอะไรอย่างงี้นะครับมันน่าจะมี drop ไกลๆนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเรามา test กันดีกว่าทุกคนว่า damage มันจะแรงแค่ไหนเดี๋ยวผมเริ่มนะฮะแบบเลือดเต็มเลยตอนนี้แล้วก็ใช้ขวานตีนะครับตีหมาป่าธรรมดานะครับ1 2 3 4 5 6ประมาณ6ทีนะทุกคนตอนนี้เลือดครึ่งหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูว่าจะตีกี่ทีนะครับผมเลือดครึ่งหนึ่งนะครับ1 2 3 4 5 6 6เฮ้ยทำไมมาเท่าเดิมเลยอ่ะโอ้โหจริง <laughs> มันจริงปะเนี่ย มันจริงปะเนี่ยทุกคน นะมัน damage เพิ่มขึ้นจริงไหมเนี่ยนี่ทุกคนอันนี้คือที่เป็นอัปเดตนะครับผมก็คือ Bird Watcher นะครับผมนี่ Research ตรงนี้นะครับคือถ้าเราแบบว่าเอาขนนกเนี่ยมาใส่นะครับนี่แล้วเราก็จะได้นะครับถังน้ำมันนะครับอะไรแค่นี้คือแค่นี้จริงๆต่อให้เต็มหลอดตรงนี้นะครับก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับมีแค่ NPC ตัวนี้มันเต้นเฉยๆไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วก็ไอ้นกเนี่ยมันจะมาตอนกลางคืนนะทุกคน ก็คือจะมาแทนที่กวางนะครับบางครั้งนะบางครั้งกวางก็มาแต่บางครั้งมันก็จะมีนกมาแทนนะครับเดี๋ยวเราลองเล่นไปดูไปเรื่อยๆนะครับว่ามันจะมาหรือเปล่าเราอาจจะได้เห็นในคลิปนี้นะฮะ damage มันเพิ่มขึ้นจริงหรือเปล่าทำไมมันเท่ากันเลยผมโคตรงงงมากผมโดนหลอกขายหรือเปล่าครับทุกคน <laughs> ผมโดนหลอกขายแน่เลยเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราสร้างกันประมาณนี้ก่อนนะฮะก็สร้างกันประมาณนี้ให้มันเวล4นะครับแล้วก็สร้างแผนที่แล้วก็สร้างดูเวลานะครับเราจะได้กลับทันนะครับผมไปเดี๋ยวเราเริ่มสำรวจขอบ map กันเลยนะฮะของมันจะดีนะทุกคนเราจะได้แบบฟาร์มแบบจุกๆนะฮะแล้วก็เน้นเก็บพวกน้ำมันก่อนก็ได้นะทุกคนเหล็กเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บทีหลังนะฮะเอ้ยอัปเดตนี้มีลูกบาสไปด้วยทุกคนนี่มันเอามาเล่นได้นะทุกคนกด E เก็บขึ้นมานะฮะแล้วก็ชูตได้นะทุกคนเนี่ยเฮ้ยเป็นไงแม่นนะเนี่ยผม ดูฮึบเฮ้ยลงด้วยเป็นไงโอ้โห อย่างเท่โอเคนะครับทุกคนตัวนี้มีเอเลี่ยนนะฮะจริงๆนะฮะตรงเอเลี่ยนเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องสู้ก็ได้นะแบบถ้าเรายังไม่มีปืนใช่ไหมเราก็แบบโฉบลงไปเอาปืนแบบนี้เลยนะฮะ แล้วค่อยมาสู้ <laughs> นี่อย่างนี้เลยนะครับง่ายๆ ray gun โอเคเดี๋ยวผมลองเอา ray gun ยิงนะฮะดูว่ามันจะตายกี่นัดนะครับ1 2 3 4 4 5 6 7 8 9 10ประมาณ10นัดนะครับตอนนี้เลือดเราลดไปนิดนึงแล้วด้านขวาบนเห็นไหมเดี๋ยวลองยิงดูนะครับ1 2 3 4 5เดี๋ยวลองรอเลือดลดหน่อย6 7 8 9ก็9นัดลดลงมานัดหนึ่งคือ damage มันเพิ่มนะทุกคนแต่มันไม่ได้เพิ่มเยอะขนาดนั้นนะมันเพิ่มจริงเว้ยแต่มันเพิ่มไม่ได้เยอะขนาดนั้นน่ะแล้วก็มี passive นะครับติดตัวก็คือเวลาเล่นโซโล่เนี่ยคลาสนี้คือดีอย่างนึงก็คือในเลเวล1เนี่ยเราแบบว่าตายแล้วมันเกิดเองครับทุกคนได้ครั้งหนึ่งนะครับครั้งแรกเท่านั้นนะครับครั้งที่2ครั้งที่3นี่คือตายแล้วตายเลยนะครับแต่ว่าครั้งแรกเนี่ยพอเราตายปุ๊บนะครับมันเกิดได้เองนะครับไม่ต้องเสีย Robux หรือว่าแบบไม่ต้องให้เพื่อนมาชุบนะครับแล้วแต่เวลาเราเล่นคนเดียวเนี่ยถ้าตายแล้วมันคือตายเลยอย่างเงี้ยทุกคนแต่ถ้าเล่นคลาสเนี้ยตายปุ๊บมันเกิดเองครับ เนาะเวลาโซโล่เนี่ยมันก็ดีนะฮะโอเคเดี๋ยวสิ่งต่อไปนะครับที่เราต้องการนะครับคือให้วันมันเพิ่มเร็วที่สุดนะครับก็คือเดี๋ยวเราจะ craft พวกเตียงนอนนะครับเดี๋ยวเราไปช่วยเด็กกันด้วยนะฮะของพวกนี้นะครับมันจะทำให้วันนะครับเร็วขึ้นนะครับเราจะได้ไป99วันแบบรวดเร็วโอเคสร้างเตียงนะครับแล้วก็เตียงอันนี้ด้วยนะครับโอเคเราได้มา2เตียงนะครับผมวางไว้ข้างๆนี่เราจะนอนข้างๆแบบริมสระครับทุกคนนี่เป็นไงนอนหรูอยู่สบายคือบอกเลยว่าการสุ่มครั้งนี้ผมโคตรชอบเลยคือแบบคือต่อให้พื้นที่มันน้อยลงนะครับแต่ว่าเรามีแบบสระน้ำส่วนตัวนะครับโคตรเท่อะ อุ้ยนี่อะไรเนี่ย ในวันที่5นะครับ อุ้ยนก น้อง เอาเรียบร้อยโดนโฉบไปแล้วมันคือนกฮูกครับทุกคนมันจะมาแทนพวกกวางพวกอะไรอย่างงี้นะฮะถ้าคืนไหนกวางไม่มานกฮูกจะมานะครับหรือคืนไหนนกฮูกมากวางจะไม่มานะครับทุกคนประมาณนั้นนะฮะแต่เกมนี้นะครับผมตลกอย่างหนึ่งเวลาเราช่วยเด็กก็คือ <laughs> มันเหมือนเวลา <laughs> เราช่วยเด็กเหมือนเรามาลักพาตัวน้องนะครับทุกคนดูฟังเสียงนะฟังเสียง อู้ เหมือนโดนปิดปากลักพาตัวจากข้างหลังนะฮะ <laughs> เหมือนเลยจริงๆนะฮะ เหมือนเราไม่ได้มาช่วยโอ้ยเคเราได้ปืนแล้วทุกคน นี่ฮะโอเค นะครับแต่กระสุนมีน้อยเหลือเกินนะครับ ค่อยไปหากระสุนเพิ่มทีหลัง โอเคเรียบร้อย นะครับถ้านกฮูกมานะผมบอกเลยว่าเรียบ นี่ไง นกฮูกมาเราห้ามขยับแต่เราไม่ขยับก็ไม่ได้นะทุกคนไม่งั้นหมากัด โอ้ชิตเราต้องวิ่งแล้วทุกคนคือมันเข้าใจไหมไม่วิ่งก็ไม่ได้ครับทุกคนหมามันไล่หมามันกัดแต่เทคนิคก็คือไม่อยากโดนนกไล่เนี่ยเราก็แค่ต้องแบบอยู่นิ่งๆครับทุกคนแต่นี่ไม่ได้นะ พวกหมามันไล่ โอเคเนี่ยพอนกบินปุ๊บใช่ไหมเราก็จะได้ นี่ครับผมเห็นไหมได้อันนี้นะครับเพื่อเอาไปแลกเดี๋ยวผมพาไปดูว่ามันแลกยังไงนะเดี๋ยวพาไปดูอีกทีหนึ่ง
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto หรือเกมแนว AFK และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมจะมาแนะนำ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆนะครับฟาร์มได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ก็เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมไปแล้ว ปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดคอมเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อมหรือไม่อยากเปิดทิ้งไว้เพราะว่ากลัวเปลืองแบตเปลืองค่าเน็ตเปลืองค่าไฟ UgPhone จะช่วยตรงนี้ได้ดีมากๆ ใครสนใจจะดาวน์โหลด UgPhone ก็ดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย จะได้ส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ หรือใส่โค้ดโชยะก็จะได้ส่วนลดพิเศษด้วยเช่นกัน
นี่เห็นไหมนกมาถ้าเราเดินนะทุกคนเดินได้ไหมตามันจะแดงแต่ถ้าเราหยุดนิ่งเนี่ยไม่เป็นไรนะครับยิงได้ไหม นี่ พอนกบินไปนะครับเราก็ค่อยมาเก็บเราสามารถนะเอามาแลกตรงนี้ได้เลยเอ๊ะทำไมได้มาอันเดียวอ๋อได้ไป2อันครับ <laughs> นี่ฮะเห็นไหมแล้วก็มันจะมีหลอดเขียวๆขึ้นนะฮะพอเต็มแล้วมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเต็มก็คือเต็มแค่นั้นผมนึกว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นโอ้โหผมเคยทำให้เต็มแล้วนะฮะเต็มก็ไม่มีอะไรครับ NPC เต้นเฉยๆผมเศร้ามาก72วันแล้วครับทุกคนใกล้99วันแล้วนะครับกับอาชีพนะครับ berserker นะครับจริงๆไม่ค่อยได้ใช้อะไรเลยนะกับ berserker เนี่ยแบบแทบไม่ค่อยได้ใช้ความสามารถเลยนะครับเลือดลดไปมันก็ไม่ได้แบบเข้าใจไหม <laughs> เลือดลดไปมันก็ไม่ได้แบบแรงขึ้นขนาดนั้นนะทุกคน นะฮะรู้สึกว่าถ้าให้จัด tier list นะครับน่าจะอยู่ประมาณ tier แบบ tier B เหรอ tier C เลยแบบ tier กากๆนะทุกคน ราคาตั้ง100แต่เท่าที่มองดูนะครับถ้าเทียบกับคลาสที่เข้ามาพร้อมกันนะครับก็คือคลาส Defender นะครับผมรู้สึกว่าคลาส Defender ดูมีภาษีมากกว่านะครับดูแบบ ดูดีกว่าทุกคน เข้าใจไหมเอาไว้กันบ้านได้ครับแบบเพิ่ม damage ดูนี่นั่นนะครับรู้สึกดูดีอ่ะแต่ว่าก็ลองดูเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันดูนะครับแต่ว่ายังไม่ใช่ใน part นี้นะครับเดี๋ยว part นี้ขอเล่นเจ้านี่ก่อนแล้วกันนะฮะดูซิ โอเคเรียบร้อยนะครับ99คืนเป็นที่เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ได้นะครับ3 diamond นะครับเหมือนมันได้ทุกวันนะทุกคน ใช่ไหมมันได้ตลอดเลยเนี่ยพอเล่นถึงแบบ99วันเนี่ยมันก็จะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะได้ diamond ได้เพชรนะฮะมันได้ตลอดเลยนะฮะโอเค99คืนที่เรียบร้อยแต่ว่าก่อนอื่นนะครับก่อนจะไปเนี่ยเดี๋ยวผม พาทุกคนไปทำอันนี้แป๊บหนึ่งนะฮะสำหรับใครที่แบบอยากจะเล่นยาวๆอยากเล่นต่อมากกว่า99คืนเนี่ยจริงๆผมเคยเล่นกับเพื่อนๆนะครับไปถึงแบบโอ้โหน่าจะประมาณ 300-400 อะไรประมาณนั้นแล้วนะฮะ หรือบางคนเขาเล่นกันไปเป็นพันแล้วนะฮะเนาะเผื่อใครอยากจะไปเล่นนะครับเราสามารถทำเครื่องนี้เพิ่มได้นะทุกคนเดี๋ยวทำให้ดูนะฮะเราสามารถทำเครื่องนี้เพิ่มได้นะครับเพื่อให้เราแบบเล่นสบายขึ้นโอ้โหขาด1อัน ขาดเหล็ก1อัน ไปหาแป๊บ โอเคได้แล้ว โอเคนะครับได้มาแล้วนะครับ นี่เราก็คราฟนี้มาเลยนะครับพอคราฟมาปุ๊บนะครับให้เราวางไว้แถวๆเนี่ยแถวๆพวกแปลงผักที่เราแบบว่าใช้นะครับนี่แล้วเราก็วางแบบให้หันหน้าครับหันหน้าเข้าอย่างนี้นะครับหันหน้าเข้ากองไฟนะครับ แบบนี้เลยนะครับแล้วก็วาง นะครับเวลาเราใช้ก็คล้ายๆกับไอ้พวกนี้นะฮะเราก็เก็บนะฮะเก็บมาอย่างนี้ แล้วก็เอามาใส่ได้เลย อ่ะประมาณนี้เห็นไหม มันจะกลายเป็นฟิวส์นะครับ เห็นไหม เราจะได้ไม่ต้องไปหาแบบตัดต้นไม้หาถ่านตลอดนะครับเพราะว่าหลังๆแล้วทุกคนแบบ500-600ขึ้นไปหรือว่าเล่นเป็นพันวันน่ะถือใครอยากเล่นเยอะๆเป็นแบบหลัก200-300นะครับหลังๆเราแบบเราจะได้เวลาไปทำอย่างอื่นนะครับเนาะบางทีแบบเราจะได้ไม่ต้องมานั่งฟาร์มแบบเก็บพวกถังน้ำมันพวกอะไรอย่างนี้นะฮะนี่เห็นไหมยิ่งถ้าเราปลูกแปลงเยอะๆใช่ไหมปลูกพวกแปลงผักแบบ20อันเนี่ยผมบอกเลยว่าสบายนะครับทั้งอาหารทั้ง เชื้อเพลิงนะครับชิวๆสบายๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Berserker นะครับเล่นแบบ99วันนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะค่อนข้างไปแย่แล้วกันนะครับทุกคน <laughs> ถ้าให้จัด tier list นะครับผม S A B C D นะครับผมให้อยู่ประมาณ tier C tier B เลยนะครับล่างๆเลยนะครับกับราคา100เพชรแล้วก็ความสามารถค่อนข้างที่จะแบบ กระจอกกระจ้อยนะครับขนาดเลเวล3แล้วนะครับแบบเลือดลดแบบจะตายอยู่แล้วอะ damage เพิ่มขึ้นมานิดเดียวเองนะครับถ้าเขายังไม่ buff มาเพิ่มผมคิดว่าคลาสนี้ก็เล่นไม่ค่อยแบบโกงเท่าไหร่นะฮะเนาะยังไปใช้พวกเอเลี่ยนหรือแบบไซบอร์กอะไรเงี้ย ได้ปืนมาใช้นะครับดีกว่านะหรือว่านินจาใช่ไหมนินจาได้วิ่งเร็วนะครับได้แบบอาวุธมาใช้ด้วยหรือไปอาจจะไปใช้ Defender ยังน่าจะดีกว่าด้วยซ้ำนะครับราคาแค่40เพชรนะครับโอเคเดี๋ยว part หน้านะเดี๋ยวผมจะมารีวิวDefender นะครับเล่นแบบ99วันให้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไว้ติดตามกัน part หน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้โชยะด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย